คันละหนึ่งสีเท่านั้นนะคะ ก็คือมีแค่สามคันสุดท้าย หมดแล้วหมดเลย
ใช่ค่ะ รีบทักเข้ามานะคะ รีบเข้ามาจับจองเลยค่ะ ตอนนี้ สาม สีเท่านั้นเพิ่งลงจากเทรลเลอร์เลยนะคะจ๊ะเอ๋
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊เอ๋ค่ะ
ออฟฟี่ค่ะ
วันนี้ออฟฟี่เด็ดจริงๆค่ะ
โอ้ อะไรจ๊ะเอ๋วันนี้
วันนี้นะคะเจ๊เอ๋จะขอนำเสนอค่ะ ราคานะคะส่วนลดเร้าใจจริงๆ กับรถที่ยืนข้างๆเราเลยค่ะ
โอ้
New Mazda CX-5 อ่าปีรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ค่ะ
โอ้โห
Minor Change สองพันสิบเก้า ค่ะ ในรุ่น
ค่ะ
สองจุดศูนย์ ซี
ก็คือรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนไม่ขายออฟฟี่
เราขายเท่าไหร่จ๊ะเอ๋วันนี้
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท เออ ยังไม่พอค่ะ เรามีให้กันถึงสามสีให้เลือกนะคะ ด้านข้างนี้นะคะ
ค่ะ
สีขายดีจริงๆค่ะ ตลอดกาลเลยค่ะ สีขาว
ค่ะ สีขาวมุกนะคะ
อ่าค่ะ แล้วก็มีสีแดงนะคะ
ต่อมาค่ะ
สี signature ของ Mazda นะคะ สีนี้สวยไม่แพ้กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และสีดำ Jet Black ค่ะ ดุดุไปเลย
ใช่ค่ะ
สามสีนี้คันละหนึ่งสีเท่านั้นนะคะ ก็คือมีแค่สามคันสุดท้าย หมดแล้วหมดเลย
ใช่ค่ะ รีบทักเข้ามานะคะ รีบเข้ามาจับจองเลยค่ะ ตอนนี้ สาม สีเท่านั้นเพิ่งลงจากเทรลเลอร์เลยนะคะจ๊ะเอ๋
ใช่ ถ้าซูมใกล้ๆจะเห็นว่าเพิ่งเปลี่ยนน้ำฝนเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็นะ clean up ไปสักนิดนึงให้ดูดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าในตัวเริ่มต้นเนี่ยเขามีอะไรอะไรให้บ้าง
ใช่ค่ะ ดูด้านหน้าเลยนะคะจ๊ะเอ๋
ค่ะ สิ่งแรกนะคะ
ค่ะ
ตัวเริ่มต้นนะคะ ให้ไฟ แอล อี ดี มาแล้ว หน้าเป็น แอล อี ดี โคมโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะคะ ยังไม่พอค่ะ ยังมีไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ และก็มีไฟ Daytime ด้วยนะคะอ่า
ค่ะ ต่อมาค่ะจ๊ะเอ๋เรามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
และที่พิเศษเลยสำคัญมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะเป็นยางคอนติเนนตัลค่ะ ลูกค้าจะเห็นในเฉพาะรถหรูเท่านั้นนะคะ
ใช่
มาอยู่บนรถ Mazda CX-5 สองจุดศูนย์ ซี นะคะ
และตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นแม็กขอบ สิบเก้า เหมือนตัวรุ่นพี่เขานะคะ แต่ข้อดีเขาก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าขอบ สิบเจ็ด นะคะ คุณจะได้ความนิ่มนะคะ แล้วก็อารมณ์ที่คือขับรถแล้วคือแบบว่าจะนิ่งเงียบกว่าตัวที่เป็นขอบหน้ายาง สิบเก้า
ใช่ค่ะ
เออนะคะ แต่คุณลูกค้าก็จะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะ ยังดูหล่ออย่างนี้เลยนะคะ
ล้อแม็กแบบว่าสปอร์ตอยู่นะ
นะยังไม่พอค่ะ
สวยมาก
บางคนถามว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยเขามีระบบความปลอดภัยให้ไหมอ่าตัวนี้นะคะมี Blind Spot ให้นะคะ คือเตือนจุดอับจุดบอดขณะเปลี่ยนเลนนะคะ หรือว่าตัว
ค่ะ
Advanced Blind Spot นะคะ แล้วก็มีขณะถอยหลังนะคะ ซึ่งเป็นเรดาร์ตัวเดียวกันให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะอ่าบางคนนะคะไปโอ้ยตัวท็อปขับรถคันละล้าน
ใช่ค่ะ โอ้โห
ก็ห่วงเนาะอยากได้เนาะซื้อเพิ่มก็ไม่ได้นะคะ
ใช่
ตัวนี้ add เพิ่มที่ไหนก็ไม่ได้
แล้วอย่าลืมว่า เอส ยู วี บางแบรนด์นะ ไม่มีระบบพวกนี้ความปลอดภัยขั้นสูงไม่มีให้นะคะ
ถ้าพูดถึงตัวเริ่มต้นด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูรอบคันกันดีกว่าค่ะว่าเขาให้อะไรมาอีกอ่าตามมาเลยค่ะ
ค่ะ
ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ถึงแม้จะไม่ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เป็นแบบเมนนวลนะคะ แต่ข้อดีเขาก็มีนะคะ ไม่พังง่าย
ดูค่ะ <laughs>
คุณไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ maintenance นะคะ ว่าใช้ไปใช้มาเออขึ้นขึ้นลงลงมันจะต้องเออเสียไหมอ่าได้ไปแบบ
เปิดปิดง่ายนะจ๊ะเอ๋มาสักครู่เนี้ยค่ะ
อ่าใช่แค่คลิกเดียวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้หนักนะคะ
ใช่ค่ะ
และตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อ่า
ค่ะ ที่กั้นสัมภาระเนาะ
ใช่นะคะ เป็นที่กั้นสัมภาระนะคะนี่หลุยส์วิกตองเอ้ยพาด้าเอ้ยคุณใส่ไว้ตรงนี้นะคะ ไม่หายแน่นอน
ไม่หายทำไมอ่ะจ๊ะเอ๋
คนรถหายค่ะกระเป๋าคุณยังอยู่
กระเป๋ายังอยู่ใช่ไหมอยู่ครบเลยค่ะ
และตัว
ต่อมาค่ะรถตัวเริ่มต้นนะคะ ลูกค้าส่วนมากจะถามว่าจะได้ยางอะไหล่ไหมจ๊ะเอ๋
ใช่ให้ไปเลยค่ะ
อ่า
เพราะหลายคนนะคะ ชอบยางอะไหล่มากกว่าตัว gift set นะคะ ที่เป็นตัว่แปะอ่ะตัวปะยางรอยรั่วนะคะตัวนั้นนะคะ
ใช ปะยาง
ก็ถ้าเป็นรอยใหญ่ๆเนอะโหมันก็จะไม่ไม่ได้เท่าไหร่นะคะ
อืม
จะได้แค่เป็นตัวรอยเล็ก ๆนะคะ
แล้วก็ถ้ายิ่งคุณผู้หญิงใช้เนาะถ้าเราจะมานั่งปะยางมันก็มันไม่ได้ใช่ไหมเจ๊
ตัวนี้ เปลี่ยนเลยค่ะ แล้วก็มี
ใช่ค่ะ
gift set ช่วยเหลือต่างๆนะคะ อุปกรณ์แม่แรงตัวล่ามจูงตัวตะขอนะคะ ให้มาครบเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับตัวรุ่นพี่เลย
ต่อมานะคะก็จะมีตัวที่ชาร์จไฟด้านหลังนะคะ สิบสอง
ใช่
โวลต์ตัวนี้ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้านะคะ
ใช่ ใช่ชาร์จไฟได้เลยนะคะเบาะยังพับได้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ ใช่
สามารถพับเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ใช่ค่ะ
สามารถไว้เวลาขนของนะคะ หรือว่าคุณจะ adapt นะคะ ไว้ใส่ที่เออให้เด็กเล่นก็ได้เนาะอ่าเพราะว่าตรงนี้ถ้าพักลงไปก็จะเป็น
ใช่
playground เล็กๆให้น้องเล่นได้เลยนะคะ
พับราบเรียบนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลยค่ะ
คันนี้นะคะ เครื่องยนต์สองพัน
ค่ะ
ค่ะ สามารถเติมน้ำมันนะคะ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะคะ เก้าห้า ธรรมดา เก้าห้า โซฮอล์ได้
แล้วที่สำคัญจ๊ะเอ๋ตัวเริ่มต้นจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้รถรุ่นนี้
ค่ะ ค่ะ
กล้องมองหลังนั่นเองค่ะโอ้โหพิเศษมาก
เอ อใช่ ตัวนี้นะคะ built-in อยู่ใต้โลโก้
อ่า
Mazda สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ มีกล้องให้แล้ว
ใช่
เพราะว่าในตัวเริ่มต้นถ้าพูดถึงนะคะ ตัวนี้จะถูกตัดออกไม่ว่าเซ็นเซอร์เอยกล้องเอยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไฟ built-in มาก็มีตอบปัญหากับระบบไฟนะคะ ที่เกี่ยวกับมันจะต้องขาด warranty นะคะ
ใช่ค่ะ
คุณได้ไปนะคะ real time เห็นเลยชัดๆตัวกล้อง
โอ้โหครบมากในตัวเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คลิปฉลามมีให้อ่า
สปอร์ตมากๆเลยโอ้โหเท่มาก
ใช่ มาจากตัวโรงงานเลย
ใช่ค่ะ
ปลายท่อคู่มีให้อ่าหล่อๆอย่างนี้เลยนะคะ
โอ้โห
คุณไม่ต้องไปตกแต่งอะไรแล้ว
ใช่ค่ะ
รอบคันเป็นไงบ้างคะ สวยถูกใจไหม
รอบคันสวยหรูหราเลยนะคะจ๊ะเอ๋
ไปดูภายในกันดีกว่าว่าเขาดียังไง
ค่ะ
อ่าภายนอกดูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ ดูเลยนะคะตัวคอนโซลนะคะ ตกแต่งได้เรียบหรูค่ะ ไม่ได้ตัดทอนวัสดุออกไปให้จนรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรอะไรเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยนี่ยังหุ้มหนังอยู่นะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายค่ะ เกี่ยวกับมัลติมีเดียฟังก์ชันนะคะ Connect นะคะ เกี่ยวกับบลูทูธเอ่ย information ต่างๆนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ผ่านตรงนี้ได้เลยค่ะ ฝั่งขวาของเราค่ะเป็น Cruise Control นะคะ และ สิ่งนี้ค่ะเจ๊ชอบมากค่ะ ตัวยิงขึ้นกระจกคือตัวยิงขึ้น windshield ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเห็นความเร็วค่ะว่าคุณขับขี่ได้ความเร็วเท่าไหร่ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องละสายตานะคะ มองจากตัวด้านหน้านะคะ ลงมาที่เรือนไมล์เห็นด้วยค่ะ เพิ่มความขับขี่ได้ปลอดภัยมีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังพ่วงระบบไปด้วยค่ะ เกี่ยวกับการ cruise control ถ้าคุณใช้ความล็อกความเร็วแล้วนะคะ ก็จะขึ้นตัวกระจกให้คุณเห็นเลย แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว blind spot นะออฟฟี่นะคะเตือนจุดอับจุดบอดขณะเปลี่ยนเลนก็จะเตือนในตรงกระจกนี้เช่นกันนะคะ
ค่ะ
ซ้ายขวามีกระจกมีรถเข้ามานะคะ ในจุดบอดแล้วก็ขณะถอยหลังนะคะทำงานร่วมกัน
โอ้โฮ ระบบความปลอดภัยขั้นสูงมาอยู่ในรุ่นเริ่มต้นจ๊ะเอ๋
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ต่อกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ที่ปัดน้ำฝนนะคะเป็นออโต้อ่ามีให้ค่ะ
ค่ะ
หน้าจอนะคะไม่ได้เอาออกไปค่ะ เกี่ยวกับอ่าให้เราเห็นนะคะ หน้าจอหรูๆแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับตั้งค่ามัลติมีเดียหรือจะเป็น Apple CarPlay
ใช่ค่ะแอปพลิเคชันพวกนี้มีมาในตัวเริ่มต้นเช่นเดียวกันค่ะ
อ่ามีให้แล้วนะคะ add ให้แล้วไม่ต้องติดตั้งเพิ่มตังค์ให้เสียอะไรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาให้แล้วในตัวเริ่มต้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวแอร์นะคะ ตกแต่งดูเห็นไหมยังมีอะไรอะไรสีเงินนะเออตัดกับวัสดุสีดำนะคะ
โอ้โฮ เข้ากับวัยรุ่นเลยนะจ๊ะเอ๋ ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ใช่
สวยมากขอบอกเลย
ล้านต้นๆนะคะแบบบางคน่นะอ่า
ใช
salary ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น นะคะเลยในฐานะ
ใช่ค่ะ
เอ่อประมาณสักยี่สิบกว่าๆสามสิบเนาะอยากได้รถหรูนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆอ่าตัวแอร์นะคะแอร์เขาก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็ separate ด้วยนะคะ ก็คือแยกอิสระซ้ายและขวาให้ด้วย มีฮีเตอร์ในตัวเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ต่อมาค่ะ
เกียร์
เกียร์เนาะ
อืม
ตัวเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ
ค่ะ
เกียร์ออโต้ค่ะ แล้วยังมีในส่วนของ manual ด้วยนะคะ ขึ้นเขาลงเขาใช้งานง่ายค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญมีระบบ
ค่ะ
Drive Selection ค่ะ Sport Mode นั่นเอง สามารถใช้ค่ะ เนี่ยดันขึ้นแค่นั้นเองค่ะเร่งแซงได้ทันใจเลยนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญเจ๊เอเนี่ยชอบมาก
ใช่ ค่ะ มันดูหรูเนาะ
อืม
ตัว parking ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัว auto hold นะคะ คือหรือเบรกมือไฟฟ้านะคะ
อา
ก็ไม่ต้องยกก้านแล้วนะคะหรูๆแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้กับอย่างนี้เองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ auto hold นะคะ
ต่อ มา
ใช้เวลาเราติดไฟแดงเนาะ สามารถยกเท้าออกจากคันเร่งได้ ทั้งที่อยู่เกียร์ D รถไม่ไปนะคะ ตอนนี้ปุ่มนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วก็ตัวชาร์จนะคะ ชาร์จแบตตัวตัวนี้นะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ มีให้หนึ่ง
ใช
จุดด้านห่น้า สอง จุดตรงพนักแขนนะคะ แล้วก็จุดด้านหลังเนอะที่สามที่เราบอกไปด้านหลังสุ่ด
ใช
ยังไม่พอค่ะ ด้านหลังของผู้โดยสารตอนหลังมีตัวที่ชาร์จเนาะ สามารถชาร์จ
ใช
iPad ได้
่
เท่าไหร่นะออฟฟี่
โอ้โฮ สิบสอง โวลต์เลยค่ะ แล้วแถมยังมีตัว ยู เอส บี ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญแอร์ตอนหลังจ๊ะเอ๋
อืม
โอ้โฮ เย็นมากรถคันนี้บอกเลย
ใช่รถใหญ่ๆนะคะ คุณติดแอร์พรีเมียมแค่ไหน ถ้าไม่มีแอร์ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ พอขึ้นมาปุ๊บได้นั่งส่องอยู่แถวเป็นลูกหมาเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ
<laughs> ขอแอร์ฉันหน่อย ขอแอร์ฉันหน่อยนะคะ
บางคันนะคะ segment ตัว C อ่ะ C segment ละกันรุ่นเริ่มต้นบางค่ายไม่มีให้นะคะ
ค่ะ ใช่ พูดถึงความคุ้มค่าเนาะราคาล้านต้นๆน่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณได้ option ที่ค่อนข้างใช้ได้จริง ใช้ได้จริงนะคะ
ใช้ได้จริงประจำวันทุกวันอ่า
แล้วก็ ใช่ครบนะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ ยังมีตรงไหนอีก เอ้ยเบาะหนัง
แอร์แบ็กแล้วก็เบาะอ่า
ใช่ เบาะหนังนะคะ อยากให้ดูใกล้ๆค่ะตัวนี้นะคะ ความประณีตของเบาะหนังนะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นตัวคลาสเดียวกันนะคะ แล้วก็เดินด้ายตะเข็บคู่หรูๆแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีตัวเบาะปรับไฟฟ้าให้นะคะ ของผู้ขับขี่ค่ะ ฝั่งเดียวนะคะ ถ้าตัวเริ่มต้นจะเหลือฝั่งเดียวแล้วนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างจะเป็นแบบ manual แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อมาค่ะ อย่างที่บอกจ๊ะเอ๋มาสักครู่นี้นะคะ เป็น แอร์แบ็ก เพราะว่าลูกค้าบางท่านตัวเริ่มต้นตัดทอนความปลอดภัยไปหรือเปล่านะคะ
อืม ใช่
แอร์แบ็กตัวนี้มีถึง หก ตำแหน่งเลยจ๊ะเอ๋
ใช่ค่ะ พาดไปถึงผู้โดยสารตอนหลังนะคะเป็นเหมือนหมอ่นข้างลงมาเลยปึ๊บเลยนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ
ก็คือ support ไปถึงผู้โดยสารตอนหลังได้เลยนะคะด้านข้าง
ใช่ค่ะ
และตัวเครื่องเสียงออฟฟี่ เครื่องเสียง Mazda นะคะ
โอ้โห
ตัวนี้นะคะมี
หกตำแหน่งอ่า
ลำโพงหกตำแหน่งอ่า นะคะ หกตำแหน่ง เครื่องเสียงถึงแม้จะไม่ได้เป็นตัวท็อปนะคะ ของตัว
ใช่ค่ะ
Bose แต่ว่าเราก็ confirm ว่ามันดี มันดีจริงๆมันมัน
โอ้เครื่องเสียงฟังแล้วแบบนุ่มแบบว่ามันได้อรรถรสมากอะจ๊ะเอ๋
จริงถ้าพูดถึงในตัวคลาสที่เป็นของตัวเทียบกันของรถญี่ปุ่นนะ
อ่า
เรา confirm ว่าของเรานี่ไม่แพ้ใครค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ความคุ้มค่าไม่ว่าจะตัวรอบคันเอ่ย
ค่ะ
อ่าภายในเอ่ยวัสดุ material นะคะ และตัวออปชันนะคะ ที่มีมาคับแก้ว ออปชันที่ให้มา
บอกเลย
อือหือ
อื้อหือ โคตรคุ้มเลยค่ะ วันนี้ถ้าไม่รีบทักมาถือว่าคุณพลาดแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคา หนึ่ง ล้านต้นๆ คุณได้ เอส ยู วี แท้ๆ อย่างที่บอกนะคะว่า
โอ้โห
พี พี วี ยังไปถึงล้านกลางแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าช่วงล่างที่ดีเยี่ยมนะคะ วัสดุภายในไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะระดับพรีเมียมรอบคันเลยนะคะ
อืม
จะบอกให้
และที่คุณคาดอ่าอยากได้ความความปลอดภัยเอ่ยมีไหมอ่ามีให้มีให้นะคะ
ค่ะ มี
แล้วก็เป็นความปลอดภัยพื้นฐานที่คือแบบคุณได้ใช้แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้สึกว่ารำคาญจนเกินไป
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้จ๊ะเอ๋มีเพียงแค่
บางคนว่า อืม
สาม คันเท่านั้นนะคะ
สามคันนะคะสามสีให้เลือกเลยนะคะ
ใช่
สีขาวมุกที่ยืนด้านหลังเราเลยนะคะ สีแดงและสีดำเท่ๆไปเลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้บอกเลยว่าให้รีบทักมาด่วนเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ
ราคาดีๆ โอกาสดีๆ ไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ หมดแล้วหมดเลย
ใช่ค่ะ
อย่ามาร้องไห้เสียใจนะ
โอ้โฮ
หลายคนนะ ตั้งแต่ บี ที แล้วรถหมดแล้วทักมาแบบอืมมันไม่มีแล้ว
ใช่ ออฟฟี่ จ๊ะเอ๋หาให้พี่หน่อยบอกเลยค่ะคุณพี่ค่ะ ไม่สามารถหาให้ได้เลยนะคะ
ใช่ โอเค
ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากได้นะคะ อย่าช้าค่ะ เพจกลางเลยค่ะ มาสด้า PIJITPHET ขอนแก่นนะคะ เพจ Official หลักของเรานะคะ
ค่ะ
และเพจสีสาวนะคะ ของพวกเราเองนะคะ ก็มีเป็น Mazda Lady ขอนแก่น ภาษาไทยทั้งหมดนะคะ หรือยังไม่พอค่ะ direct ตรงได้นะคะ โทรหาได้ตลอดเลยค่ะเจ๊เอ๋นะคะ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก สอง หก ห้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็ Line ไอ ดี เจ เอ เอ อี วาย เอ็ม อี อี ค่ะ
ค่ะ หรือทักมาหาออฟฟี่นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก แปด ค่ะ Line ไอ ดี ค่ะ ออฟฟี่ สิบ เอ็ม เก้า นะคะ บอกเลยว่าจำง่ายง่ายค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้เราต้องไปก่อนแล้วนะคะ
อุ้ยเนี่ยลูกค้าทักมาหาแล้วจ๊ะเอ๋เจ้าสีดำมา
ค่ะ โอ้คุยเลยคุยเลย
โอ้โห
โอเค อ๋อพี่คะคันนี้ยังว่างอยู่ค่ะ
ขอตัวแล้วค่ะ
เจ ห้า นี้นะคะ ตัวรุ่นนี้ถูกมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะ